เราก็จะมาคุยกับอาจารย์ดีกว่านะคะ มาชวนท่านผู้ชมนะคะได้ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการดูแลบุตรหลานในครอบครัวของเรา วันนี้เราจะมาหาข้อแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงบุตรหลานของเราให้มีพัฒนาการที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกที่จะมีความเอื้ออาทร มีเมตตาต่อบุคคลกลุ่มต่างๆในสังคม เราจะสอนให้ลูกหลานของเราเป็นเด็กน่ารักจิตใจดีมีเมตตาทั้งสังคมได้อย่างไร วันนี้เรามาอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรเทพเลิศเทวศิรินะคะ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาวิชาศิลปศึกษาภาควิชาศิลปดนตรีและนาฏศิลป์ศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเด็กๆนะ แต่มันไม่เป็นเรื่องเล็กนะอาจารย์
ครับ ครับ
แม้ว่าเด็กตัวเล็กแต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเลย
อืม
อาจารย์เห็นบอกว่าอาจารย์ทำงานวิจัยมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเด็กเลยที่อาจารย์ทำในมิติไหนมาบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ที่ผมทำวิจัยเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเริ่มต้นจากระบบล็อกก่อนเลยนะครับ
ระบบล็อก
ครับ ระบบล็อก
มันเกี่ยวข้องยังไงกับเด็กคะอาจารย์คะระบบล็อก
<laughs> คือระบบล็อกของของเล่นนะครับ มันมีหลายวิธี
ค่ะ
ทั้งการใช้สกรู ทั้งการใช้กาว ทั้งการประกอบในโรงงาน ซึ่งจะใช้ช่วงเวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะ ราคาแรงค่อนข้างสูงมาก ประเด็นที่สองคือเรื่องของความปลอดภัย
ยังไงนะคะอาจารย์คะ
เราเรามองไปในเรื่องของความปลอดภัยตรงที่ว่าเราไม่อยากจะใช้พวกสกรูเป็นโลหะ
อ๋อ
มันไม่ friendly ต่อต่อผู้ใช้อยู่แล้ว
อ๋อเออจริงเนาะบางทีเราไม่ได้นึกถึงนะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
น็อตเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยตำมือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมุติล้มหัวกระแทกไปอ๋อ
โอ้คราวนี้ไอ้ตัวกาวเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช้เลยจะได้ไหมนะ ตัวฟอร์มาลดีไฮด์หรือตัวอะไรที่ทำให้มีการเชื่อมกันระหว่างตัววัตถุกับวัตถุได้ มันก็
อ
ก็ต้องตั้งสมมติฐานว่าเราต้องหาระบบการทำงานในการล็อกโครงสร้าง
ืม
ถ้าเกิดเราไม่ต้องใช้กาว
ค่ะ
แล้วมันก็สามารถจะถอดออกได้ด้วย ถ้ากาวนี่คือถอดประกอบแล้วมันต้องประกอบไปเลยใช่ไหมฮะ
ติดอ่าติดถาวรค่ะ
ติดตายไปเลย ของเล่นชุดนี้เนี่ยเริ่มจากระบบล็อก เลยครับ
ค่ะ
ระบบล็อกที่พูดถึงเนี่ยก็คือระบบ slot taper joint นะครับ
อุ๊ยนึกถึงบ้านเรือนไทย
ครับ ใช่ครับ
ที่เขา เข้าเขาเรียกอะไรนะคะเข้าไม้อาเอามาสอดล็อกกันแบบว่าคนไทยฉลาดมากถอดมาเป็นแผ่นๆๆแล้วก็เอามา
เข้าไม้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเป็นระบบลิ่มด้วย
อา
นะครับ
ใช่ๆ
อันนี้ก็คล้ายๆกันเป็นระบบลิ่มแต่อันนี้ลิ่มเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าทางทางเข้ากว้างทางปลายแคบใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ อ๋อมันจะได้อยู่
อ่าใช่ครับมันจะหนีบกันอยู่แบบเหมือนกับว่า
อ๋อหนีบกันอยู่
มันจะหนีบกันแบบลักษณะนี้แล้วมันจะไม่หลุดนะครับ
ไม่หลุดออกมาอาๆค่ะๆ
เพราะฉะนั้นระบบการล็อกแบบนี้เนี่ยเราจึงนำมาคิดต่อยอดในเรื่องของการทำงานก็คือ
อืม ค่ะ
ในโครงสร้างหลักเนี่ยมันก็จะมีเอ่อในลักษณะที่เรียกว่า
อ๋อเป็นชิ้นๆเลย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อา
ถอดได้หมดทุกชิ้นเลยครับ
ค่ะ
เราก็ทำระบบสล็อตหรือคือร่อง
เหมือนลิ้นอา
ก็คือช่วยกันประกอบได้
อาๆใช่สร้างบ้านช่วยกันสร้างบ้าน
อย่างเช่นคุณพ่ออ่า ใช่ครับ
อา
คุณพ่อ พอ ระบบโครงสร้างโดยรวมแล้วเนี่ยลูกก็ล็อกใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เวลากดเนี่ยก็คือบีบลงไปนิดเดียวเนี่ยมันดึงไม่ออกแล้วนะทุกชิ้นเลยครับก็จะเป็นระบบของการล็อกด้วยเป็นแบบ slot taper joint อย่างนี้เหมือนเหมือนกันเลยครับเป็นชิ้นๆเล็กๆเออมันเป็น
และอันนี้ใช้กระดาษด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เอ็ม ดี เอฟ ครับเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ข้อดีของ เอ็ม ดี เอฟ ตรงนี้ก็คือว่าเวลาถ้าไป drop test หรือว่าตกแตกหักเนี่ยมันก็จะไม่มีชิ้นส่วนที่มันเป็นเสี้ยนแล้วก็แทงมือเด็กมันจะคล้ายๆกระดาษเลยครับนิ่มๆเลย
มันไม่เป็นชิ้นอา ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะนี่สมัยนี้เราก็ต้องแบบเอาใจใส่นะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของของเล่น ทีนี้เท่าที่ดูแต่ละห้องอาจารย์ค่อนข้างแปลกจากการเล่นของทั่วไป
อืม
เหมือนคุณคุณปู่นั่งวีลแชร์ มีคุณย่า เอ่ออะไรนะ ถืออะไรนะมาเอ่อ walker อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Walker ฮะ
อาจารย์คือยังไงนะคะ
<chuckles>
อันอันนี้มาถึงในในรายละเอียดของตัวของเล่นละ
ครับ เราเน้นที่ empathy
empathy อ่า
ตรงที่เราเข้าเข้าใจเขา
อ่าค่ะ
จริงๆเขาไม่ต้องการความความสงสารนะฮะ
ค่ะอาค่ะค่ะ
เราต้องการความเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบเกี่ยวกับระบบของเล่นนะครับที่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันระหว่างตุ๊กตาปกตินะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับคนที่มีความต้องการพิเศษ
อ
ซึ่งความต้องการพิเศษเนี่ยเราจะหมายครอบครอบคลุมไปถึงคนพิการนะครับในด้านต่างๆแล้วก็คนคนชราการที่เราจะให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อเรียนรู้นะครับ
ืม
การปฏิบัติตนหรือว่าวิธีการทำความเข้าใจนะครับต่อต่อบุคบุคคลเหล่านี้เนี่ยคือในชั้นเรียนเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีโอกาสเพราะว่าใครจะไปหาชั้นเรียนที่มีเด็กตาบอดใช่ไหมฮะหรือว่า
อื ม ค่ะค่ะ
คนชราอาจจะ
นานๆไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที พอเห็นคุณยายนั่งวีลแชร์มันคืออะไรเหรอเห็นคุณตา
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ
walker
อืม
ก็ไม่กล้าเข้าใกล้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าทำไงกับเขาดีทำไงดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อาไม่รู้จะปฏิบัติยังไง
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นว่าอย่างคนชราเนี่ยลูกหลานคอยดูแลนะครับแล้วดูแลยังไงก็คือ
อ๋อพยุง
คอยคอยอำนวยความสะดวกนะครับบางทีเนี่ย
อ๋อ
เตียงก็จะต้องมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าต้องมีการตกหน่อยนะครับถ้าเราไม่มีการตกเนี่ยใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีกันตกอาค่ะ
ถ้าเราไม่มีการตกเนี่ยเดี๋ยวคุณปู่คุณย่านอนแล้วเนี่ยมันจะตกข้างล่างได้
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าต้องนอนติดเตียงหรืออายุเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะๆ
แต่ก็จะสามารถเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับต่ออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนกิมมิกอะครับ
ค่ะ
มีอะไรกุ๊กกิ๊กขยับเขยื้อนได้นะครับ
เออค่ะ ๆ
มีตู้ใส่แพมเพอร์นะฮะเก็บอุปกรณ์อะไรได้
ค่ะ
ทำนองนี้ครับอย่าง
มีที่ห้อยน้ำเกลืออะไรด้วย <laughs>
อ่าใช่ครับอย่างอย่างชักโครกเนี่ยเขาก็จะมี handle เอาไว้สำหรับจับ
อ๋อให้จับ อ๋อ
นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคุณยายจะลื่นล้มในห้องน้ำนะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะจับ handle ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆมานั่งที่ชักโครกเกี่ยวกับคนที่มีความพิการทางด้านสติปัญญาครับ จานชามต่างๆคนนี้จะไม่เหมือนคนอื่นเขา
อืม
นะครับ ก็ต้องมีอะไรช้อนที่สามารถจะรับได้กับมือนะครับ
ไม่ให้หล่น
ให้ไม่ให้หล่นใช่ครับแล้วจานจานชามเนี่ยขอบมันจะสูงไม่เท่ากัน
อ๋อค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าเขาต้องตักเนี่ยเขาวักขึ้นมาเนี่ยมันจะหกหมด
อ๋อใกล้ตัวต่ำหน่อย
นะครับ ใช่ครับ
พอวักก็ต้องไปสูงขึ้นมาอ๋อ
อ่าใช่ครับสูงขึ้นแล้วก็วกเข้า
เหรอคะอาจารย์อันนี้ก็เพิ่งทราบ อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนจานข้าวปกติ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น <laughs> ไอ้จานข้าวที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะให้เขาได้เรียนรู้ว่าการปฏิบัติตนต่อคนคนที่มีปัญหาความพิการทางสมองเนี่ยเราต้องให้ความรักเขา
อ๋อ
ให้การ ทำความเข้าเข้าเข้าใจเขาว่าที่เขาปัดของหล่นพื้นเนี่ยไม่ได้เขาตั้งใจนะแต่เพราะเป็นอาการที่เขาไม่สบายตรงแรมเนี่ย
ค่ะ Ramp ค่ะ
ถ้าเกิดคุณหญิงสังเกตดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าการออกแบบเนี่ยจะมีเสมอครับ
อืม เสมออาพื้นเสมอกับ
เขาต้องเป็น universal design ที่เดินแล้วไม่สะดุดครับ
พื้น อาใช่ๆ ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะงั้นเนี่ยคนที่ใช้พวกไม้ค้ำนะครับหรือว่าวีลแชร์เนี่ยเวลาเขาเข็นขึ้นมาเขาต้องเลี้ยวเข้าได้เลย
ๆ อืม ใช่ค่ะ
ทุกอย่างก็จะอธิบายไว้ในนี้หมดเลย
อ๋อ เยี่ยมเลย นี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
อาจารย์มีเป็นภาษาไทยด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ <laughs> กำลังทำอยู่
มีกำลังทำอยู่ครับ ครับเพอในนี้เนี่ยเราเราส่งประกวด ระดับนานาชาติก็เลยคิดว่า เราต้องทำคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
อ๋อ ภาษาอังกฤษอา
เอ่อเพิ่งเพิ่งผ่านมาหยกๆนี่เองครับ
ๆอ๋อ
ที่ไต้หวันอันนี้ได้รางวัลเหรียญทองครับครับ
โอ้ สด สุดยอดค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว ทำขายหรือยังคะอาจารย์คะ
อันนี้เราเราไม่มีโรงงานครับแต่ว่าเป็นจะเป็นระบบ โอ อี เอ็ม ในการจ้างผลิตนะครับ
อ๋อจ้างผลิต
ซึ่งระบบการผลิตเนี่ย
ก็สั่งชิ้นต่อชิ้นสิคะเนี่ย
ซึ่งมันสั่งชิ้นเดียวยังได้เลยครับเพราะว่าระบบ ซี เอ็น ซี ที่เขาใช้ในการขึ้นรูปเนี่ยระบบไม้แผ่นเนี่ยมันทำกี่ชิ้นก็ได้ฮะ
อ๋อ
เพราะเราทำเป็นระบบอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
อ๋อคือยังไม่มีขายทั่วไป เพราะว่าเป็นงานวิจัยเพิ่งไปประกวดแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้จริงๆก็ติดต่อที่อาจารย์ แต่ว่าที่เรากำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีความสามารถในการหาของเล่นแบบนี้มาให้ลูกเล่นได้เนี่ย
ครับ
แต่อย่างน้อยเราได้แนวคิด ได้แนวคิดที่อาจารย์บอกก็คือว่า เอ๊ะ เราจะซื้อของเล่นสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ต้องดูวัสดุอุปกรณ์ไหมว่าต้องเป็นยังไง น็อตเนิร์ดมันอันตรายหรือเปล่าใช้กงใช้กาวมาจากไหน
อืม
หรือแม้แต่เนื้อหาที่จะเอามาสอนลูกเนี่ย เราก็อาจจะดัดแปลงอะไรต่างๆ แต่ว่าให้แนวคิดเดียวกันกับที่อาจารย์ได้นำเสนอ เพื่อเพื่อให้เกิดความเอื้ออาทรและความเข้าใจกับคนทุกเพศทุกวัย
ครับ
ที่อยู่ร่วมกันในสังคม ไม่ใช่แค่เห็นอกเห็นใจ
ใช่ครับ
แต่เข้าอกเข้าใจไม่ต้องไปสงสารเขา
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เข้าใจเขาแล้วอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ
ครับ ใช่ครับ
นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ ได้ความคิดมากๆเลยนะคะ
<chuckles>
จาก เอ่อ ของเล่นที่อาจารย์ทำวิจัยชิ้นนี้นะคะ ขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พรเทพเลิศเทวศิรินะคะ จากสาขาวิชาศิลปศึกษาภาควิชาศิลปะดนตรี และนาฏศิลป์ศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ